สวัสดีจ้า วันนี้พามาเฮ็ดปลาแดดเดียวเด้อจ้า ปลาแดดเดียว คั่วปลาอยู่ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อจ้า คั่วก่อน คั่วเกล็ดเสร็จแล้วเด้อจ้า บัดทีนี้เดี๋ยวไปแล่กันต่อ ขั้นตอนต่อไป เกล็ดมัน อิหยังอ่ะ ขั้นตอนแล่เสร็จแล้ว ปลาไข่ ขั้นตอนหมักเด้อบัด หมักพริกไทย กระเทียม รสดี ปลาแดดเดียว ไว้กิน เฮ็ดไปฝากย่าอยู่เลยนำ กะละมังหนึ่ง ตำกระเทียมพริกไทยใส่หลายๆ เด้อจ้า จะได้หอมๆ มาขั้นตอนหมักละบาด ของขาดบ่ได้เด้อนี่ ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ขั้นตอนต่อไปเลยเด้อจ้า ตากเสร็จแล้วเด้อจ้า ตากปลาแดดเดียว เบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่